เมื่อบูสงบลงมันก็ยิงระเบิดทำลายโลกทันทีเบจิต้าต้องปล่อยพลังไปสกัดเอาไว้โลกเกือบไปแล้วบูก็หันมามองหน้า เบจิต้าก็ท้าทายจะทำลายดาวดวงนี้ก็ตามใจแกแต่ทำหลังจากสู้กับพวกฉันเป็นไงบูยิ้มได้เหรอมันก็เสกลูกบอลพลังงานที่ใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าชาวไซย่าทั้งสองตกตะลึงของแบบนั้นสะท้อนกลับไม่ได้หรอกปูไคโอชินก็สั่งให้คิปิโตะไคเอาโปตาร่าไปให้เจ้าพวกนั้นคิปิโตะไคก็ไปทันที จอมมารบูปล่อยลูกบอลพลังงานที่ว่าลงมายังโลกทุกสรรพสิ่งได้ถูกดูดเข้าไปในนั้นชาวไซย่าทั้งสองทำอะไรไม่ถูกโกคูมองดูทุกคนให้เบจิต้ามาทางนี้ต้องเคลื่อนย้ายในพริบตาพร้อมกับทุกคนแต่เขาก็สังเกตเห็นกลุ่มของมิสเตอร์ซาตานจึงไปคว้าขึ้นมาก่อนลูกบอลพลังงานเริ่มใกล้เข้ามาทุกทีโกคูไม่ทันแน่ไม่ไหวเวลาแค่นี้ใช้เคลื่อนย้ายพริบตาไม่ได้คิปิโตะไคก็ว้าไปตรงหน้าคว้ามือโกคูไว้ไม่ทันแล้วโลกก็แหลกสลายด้วยน้ำมือของจอมมารบูระเบิดหายไปจาก